สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ไร่สวนศรีโชครักษานะครับ เป็นของศรีโชครักษาเองนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสามไร่นะครับ สามไร่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหวานนาปรังนะครับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้าตัวนี้เราทำการหว่านเดือนธันวานะครับ ปลายเดือนธันวานะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณเก้าสิบวันนะครับ เก้าสิบวันก็ออกรวงแล้วนะครับ ว่านับตั้งแต่ไถหว่านมาถึงเก็บเกี่ยว ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ข้าวมะลิกขสิบห้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็หว่านได้เหมือนกันนะครับ ระยะเก็บเกี่ยวก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันเท่ากันครับ ตอนนี้เราทำอยู่เจ้าเดียวนะครับ ตรงนี้เป็นการทดลองปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ก็ลองแล้วก็รู้สึกว่าน้ำของเราก็ไม่พอเพียงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพื้นที่นามันไม่เสมอนะครับ ถ้าจะให้ดีเราต้องปรับที่นาให้มันเสมอนะครับ น้ำเราจะได้ไหลไปสะดวกทั่วถึงนะครับ ตัวนี้ผมทดลองเป็นปีแรกนะครับ ก็วางติดสระตัวนี้มันจะต่ำกว่าทางโน้นนะครับ สังเกตดูจากทางนี้ข้าวจะแก่กว่าฝั่งโน้นนะครับ ระบบน้ำของเราตอนนี้เราจะสูบน้ำบาดาลใส่เลยนะครับ น้ำบาดาลท่อสี่นิ้วนะครับ ซัมเมอร์หกร้อยวัตต์กับแผงสองแผงนะครับ ดูดออกเป็นท่อนิ้วสองนะครับตอนนี้ ดูดขึ้นเป็นนิ้วสองนะครับ ก็จะปล่อยลงใส่งานนาเลยนะครับ ลงใส่นาเลยครับตอนนี้เพราะว่าตอนแรกก็ จะมีปั๊มดูจากสระอยู่ครับพอดีปั๊มมันเสียนะครับ ตอนนี้เราก็ดูด ตรงเลยครับ ไม่ได้กันได้กองเลยครับดูดจากบ่อลงสระเลยครับ มันก็จะน้ำไม่พอ พอดีเราก็ได้น้ำจาก สระของโครงการกรมพัฒนาที่ดินนะครับปีนี้ตรงใกล้กัน กับไร่สวนศรีโชคของเราก็มีมาขุดสองบ่อนะครับ ก็พอดีเราก็ ขอน้ำจาก สระ สองพันห้า นี่แหละครับสระสมทบทุน สองพันห้าร้อย ของพ่อใหญ่ นาติดไร่สวนศรีโชคนี่แหละครับ ก็พอได้สูบเพิ่ม เติมใส่นาข้าวของเรานะครับ ก็ ถือว่ายังดีครับที่มีน้ำสระสำรองนะครับ ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดนี้หรือเปล่านะครับ ก็อุปสรรคก็จะมีเรื่องน้ำนะครับ ที่ของเราน้ำเราไม่พอนะครับ ก็จะ เรียนรู้กันไปครับค่อยๆพัฒนาไปเรียนรู้ไปครับ ท่านใดสนใจก็ ลองได้ครับให้แต่ระบบน้ำของเราพอเพียงนะครับ ก็เริ่มหว่านตั้งแต่กลางเดือนธันวาก็ก็ได้นะครับ ประมาณวันที่สิบห้าธันวานะครับ ก็นับจากสิบห้าธันวาก็ อายุเก็บเกี่ยวก็ จะประมาณ นับถอยหลังสิบห้าเมษายนนะครับ หรืออยู่ช่วงสิบเมษายนนะครับจะประมาณระยะเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกด กด ฝากช่อง ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีนะครับ